โอเคครับก็มาอยู่กับผม TheMr.Iseeyou นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม เอ่อ เคาน์เตอร์นะครับผม นี่มีบอทเพียบเลย นี่คือเกมอุ่นเครื่องฮะ นัดอุ่นเครื่อง คิดจะใหญ่เราต้องไฟฮะ ไม่มีแล้ว อันนี้คือการอุ่นเครื่องของเรา เราจะได้เจอใครหรือยิงใครไหม จะเอ๋ ว้ากวนตีนะบุกบุกถึงบ้านกันเลยทีเดียว สายโหดต้องอย่างนั้นครับ เหลือยี่สิบแปดวิยี่สิบแปดวิยี่สิบแปดวิเอาเลยสู้ๆยังได้อยู่ครับยี่สิบแปดวิเนี่ย ใครสั่นนักหนาโทรศัพท์เนี่ย โอ้โหไม่ไหวอะ โอ้ยยิงมันไม่โดนโอ้โหเหลือเก้า เออเหลือเก้าโดนกำจัดเลยกู หนึ่งวิสุดท้ายครับไม่วิ่งแล้ว โอเค ปืนพก ต้องเล่นอันนี้ฮะเขาบอกว่า P อะไรนะ P P สองห้าศูนย์นะฮะ อันนี้เขาบอกว่าแรง โอ้โห แม่งลุม เราสายเกียน กูไม่มีกระสุนด้วยเนี่ย ยิงเล่นหมดแล้วครับ คุย เฮ้ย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  โอ้โห โอ้ยตายเลย บ้าเก็บปืนเล่นอยู่ โอ้โหโดนนิดเดียว เปราะบางเหลือเกิน โอ้ยเหลือทีทีมเราเหลือคนเดียวอะ เรียบร้อยแล้วทีมเรา ทีมเราซีไงแก่แล้วสิบห้ารอบเนี่ย สิบหกรอบเหลือแข่งกัน โอ้โอ โอ้โหใช้มีด โหดร้ายมาก กี่คนวะเนี่ย <laughs> โหดว่ะโหดโหดโหดใช้มีดควันเลยแม่ง มาแล้วเว้ยเฮ้ย มึงเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี ปืนถนัดพี่นะเนี่ยปืนเนี้ย มึงล่อมากูกะจังหวะดีๆแล้ว มาเลย มาเลย มา มาสิ มาสิ กูถอยตั้งหลักแป๊บหนึ่ง คิดจะใหญ่ใจตรงนิ่งฮะ อ้าวตายแล้ว แสดงว่าเพื่อนบุก เพื่อนบุกแล้วเพื่อนบุกแล้วอย่ากลัว นั่นไง ว่าแล้วเพื่อนบุกแล้ว โอ้ Let's go เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยระเบิด ระเบิด ตูม <laughs> เกือบไป เกือบไปแล้ว ให้ตายเถอะ เกือบทำร้ายจิตใจผมซะแล้ว แน่ โอ้โห ปลามาพงกับแสงลำไร มา ปลามาจังเลย อะไรอะไร อย่าหลอกกันเองสิเว้ยเฮ้ย ปิงเท่าไหร่นะร้อยแปด กำลังสวยเลยอะ ปิงเยอะมาก รู้สึกเหมือนโดนโดนอ้อมหลังฮะ โอเค เพื่อนเราบุกแล้วเนี่ย กลัวอะไร อ๋อชิบหายเพื่อนเราอยู่ตรงนี้อยู่เลย เรียบร้อยครับ ก่อการร้ายชนะ มา โอ้โหโอ้โหยิงกันใหญ่เลยกูแค่อยู่ที่สองเอง ยิงกันอะไรกันนักกันหนา เพิ่งฆ่าได้สามตัว ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง โอ้โหเทพเว้ย โจ๊กหมูคนไทยแน่นอนโจ๊กหมู โจ๊กหมูกะเพราไข่ไข่กะเพรากะเพราไก่ไข่ดาวไม่ใช่ฮะ อะไรอะไร ยิงด้วยฮะเห็นเพื่อนเขายิงกัน ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดสุ่มแปด เฮ้ย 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 เสียว เลือดกูเหลือห้า แม่งไม่กล้าซ่าว่ะ ตกใจสัตว์ เออแม่งยิงไปเลย เอ้ยวางไงวะ วางระเบิดไม่เป็นนะ ชิบหาย มีสิบสามคะแนนครับ มาไหมเอ่ยจ๊ะเอ๋ เด็กน้อย โอ้โหปาระเบิดสักขนาดนั้นนะครับ โอ้โหบุกกันแล้วนะฮะ บุกกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไง แม่ง อยู่ข้างหลัง ตายยัง ตายแล้วครับ บุกเลย เฮ้ย อยู่ไหน โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเลยฮะ เยี่ยม เพื่อนเราเก็บหมด สุดยอดมากนาย ดีมากดีมาก เราจะไม่ได้ผิดหวังนายครับ มาแล้วฮะ มันจะเริ่มมีคนตามมาแน่ๆ โจ๊กหมูกับกะเพราไก่ไข่ดาว ยิงเล่นครับ มันถือว่าตอบโจทย์ เฮ้ย ระวังข้างล่างนะเว้ย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีพี่ขอลุย แต่พี่เห็นแวบๆแล้ว เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้มีไหม อยู่ไหน แม่ง กระตุกด้วย ใครสั่นมาโทรศัพท์มือถือเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย เยี่ยม โอ้โหสั่นมาหาพระแสงหอกอะไรวะ ปิงมันก็เด้งสิฮะร้อยสิบร้อยสิบสี่ นี่แหละฮะ ข้อเสียของการเล่นกับ เล่นกับเอ่อโทรศัพท์ต้องต่อเนี่ยกับโทรศัพท์มือถือเล่นฮะ แล้วพวกหาเหวนี่ก็สั่นมาจัง ไม่มีอะไรทำกันเลยฮะ เจ้าก็ไปเลยไม่ซิงปิดซิงแหละ เฮ้ย เพื่อนเราตาย เพื่อนเราตายมุมนี้เมื่อกี้ โอ้โห ไม่ได้กูอีก ขโมยเฉย เก็บไปแล้ว โอ้โหแหลกเลย แหลกมากเลยฮะ โอ้ เรียบร้อยตายไป เรียบร้อยตายไป เออ เอาโดนแสง โอ้โดนแสงแล้ว ชิบหาย อย่าแซงเขาดิ โอ้โหที่หนึ่งโหดว่ะสามสิบหกแต้มอะ เดี๋ยวนะขอยืนหยบแป๊บนึง เฮ้ยใครใครใครยิง ผมแค่ซุ่มเฉยๆโอ้โห แหลกแหลกแหลก โอ้โห เพื่อนเราตายเยอะขนาดนั้นเลยฮะตรงนั้น โอ้โห frame rate frame rate ตก โอ้กระตุก แทบจะเล่นไม่ได้เลยฮะ โอ้โหเหลือสองคนละ เห็นกูแล้วเหรอ เหลือกูคนเดียวนะเนี่ย โอ้โหสไน อืม โอ้ หายแหลกแล้วเว้ย แม่ง เก็บกูใช่ไหม เอาคืนนะ ปิงร้อยสิบหกร้อยสิบแปดอยู่แต่ตอนนี้แหลกน้อยลง นะฮะเนื่องจากออกจาก ฟีฟ่าแล้ว ออกจากฟีฟ่าเลยนะฮะ มึงล่อมามึงล่อมายิงให้ไส้แตก มึงล่อมา มึงล่อมา ขึ้นไปแล้วเว้ยคะแนน เลือดเลย น้อยเว้ย กูยิงตรงนี้แหละยิงสุ่มๆ ตายไปหนึ่ง แน่ โอ้โห นี่ขโมยปืนเลย ชนะแล้วขโมยปืนว้า ดูมีสง่าราศีอะ ราศีจับทันทีเลยถือปืนอันนี้ ขโมย นะฮะ โอ้โห สวยว่ะ ส่องดูดีมีระดับ เฮ้ย แองเจิล แองเจิลเกมเมอร์ นั่นไปอยู่อีกฝ่ายนึงฮะ ซึ่งเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกี่คนอ่ะ จะหมดแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันอยู่ในรูนี้ครับ แม่งกูตามมาเลย อุ้ย
Oh fuck.
สัตว์ โอ้โหสไนอ่ะ เหลือสอง คน
Short, short. Back. Side, side.
โอ้เยี่ยม เออต้านก่อการร้ายชนะซะงั้น อืม โอเค ได้ปืนเดิมแล้ว What is it เอ้ย มันโดนอัวไหมเนี่ย ไฟมันลุก ไฟมันลุก เคาน์เตอร์ตามมาเพียบฮะ ตอนนี้ตามมาเพียบ มันยึกมันยือมันจัน เฮ้ย เอาทีมเดียวกันเหรอ เห็นงูเหรอ ตกใจ หมดยัง กูอยู่คนเดียวใช่ไหม โอ้โห จะเอ็นพอดี
ไอ้สู้เขาเหรอวะ ข้างล่าง ลาแบ็ค แบ็ครอแบ็ค โอ้ยเอ้ย
ดู
Shut up shut up.
รู้สึกที่หนึ่งเครียดอะ <laughs> ผมทำที่หนึ่งเครียดแล้วเนี่ยที่หนึ่งคนไทยด้วย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ที่หนึ่งเริ่มเครียดแล้ว เกมจะจบจบไม่ลงอะจบไม่ลงคนมีแผลเนี่ย แล้วทำไมปิงกูเยอะขนาดนี้วะ สามร้อยเก้าสิบเก้าฮะสี่ร้อยแล้วปิงทะลุเพดานกันเลยทีเดียว แน่ มีเหยื่อให้ไปยิงเลยเนี่ย เดี๋ยวกูจะเข้าไปเป็นเหยื่อเอง นี่ บุกล่างเลย อยู่ไหนเนี่ยอยู่บีเหรอ บีมีผู้ต้องสงสัยอะ อ๋อชิบหาย ขอบคุณนะ ไม่มี อุ้ย โอ้โห อือหือไม่โดนสักนัด เฮ้ย พลาดมาหัน เฮ้ย